คลิปนี้เรามาล็อกบัญชีธนาคารนะครับ เพื่อความสบายใจเพื่อความปลอดภัยของบัญชีเรานะ สมมติว่าเรามีเงินอยู่นะครับ เพื่อปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะฮะเพราะจะไม่มีการทำธุรกรรมขาออก เช่นโอนเงินให้คนอื่นจ่ายบิลเติมเงินหรือว่าถอนเงินไม่ใช้บัตรนะฮะเราเข้าไปที่ แอป K Plus เลยนะครับ เมื่อถึงหน้านี้นะครับ เรามาที่อื่นๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามาที่นี่นะครับ การตั้งค่านะครับ กดไปเลย หลังจากนั้นมาถึงหน้านี้นะครับ เรามาบัญชีและบัตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะล็อกบัญชีไหน ผมมีอยู่สองบัญชีนะครับ ผมจะล็อกบัญชีนี้นะ รู้สึกว่าถ้าเป็นบัญชีที่เราเปิดทางออนไลน์ไม่มีสมุดล็อกไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับเขาจะมีคำสั่งว่าล็อกโอนเติมจ่ายถอนผ่าน K Plus นะครับ เราคลิกไปเลยนะครับ มีการล็อกแล้วนะครับ การทำธุรกรรมขาออกนะครับ การโอน การเติมเงิน การจ่ายทุกประเภทนะครับ และการถอนเงินไม่ใช่บัตรทำไม่ได้นะครับ นี่นะครับ เราสามารถที่จะทำธุรกรรมขาเข้านะ เงินเข้าได้นะครับ เงินออกไม่ได้นะ หลังจากนั้นเรากดต่อไปเลย แต่ผมไม่ทำสิ้นสุดรายการนะ เพราะว่าการปลดล็อกนะคะเราต้องไปที่สาขานะครับ ต้องนำบัตรประชาชนและสมุดบัญชีไปติดต่อธนาคารได้ทุกสาขานะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าใครต้องการล็อกก็มายืนยันตรงนี้นะครับ แต่ผมไม่ได้ล็อกจริงนะครับ ผมก็จะไม่ยืนยันนะ แต่อีกไม่กี่ขั้นตอนนะฮะอันนี้ก็คือผมนำทางมาว่าถ้าใครอยากจะล็อกนะครับ ก็เข้ามาล็อกตรงนี้ได้เลยนะ กดยืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับนี้เป็นการล็อกบัญชีของธนาคารกสิกรนะครับในแอป K Plus นะฮะผมแนะนำ Power Bank Energy นะครับ ได้รับมอกด้วยนะครับแม้ว่าเขาเป็นของสิงคโปร์นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับมีชื่อเสียงเรื่อง power bank และสายชาร์จนะฮะ ซึ่งเขาได้รับมาตรฐานนะฮะ อย่างเครื่องนี้นะครับเล็กนิดเดียวแต่ว่าเขาก็มีอยู่ สาม แบบด้วยกันนะ เดี๋ยวผมจะติดลิงก์ไว้นะครับ การที่เราใช้ power bank ดีก็ดีกับมือถือใช่ไหมครับ ไฟไม่กระชากนะ มือถือเราก็ทำงานปกตินะ และไม่ต้องกลัวว่าชาร์จแล้วจะระเบิดด้วยนะครับ เพราะว่าเขามีมาตรฐานนะครับ และก็มีการรับประกันด้วยนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับก็มีตามร้านชั้นนำทั่วไปนะฮะ แต่ผมจะติดลิงก์ไว้นะครับ ซื้อตามลิงก์นี้ได้ของดีของแท้ชัวร์ๆนะครับ เพราะว่าเป็นร้านของเขาเองเลยนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ